ส่วนเกินที่มันเข้ามาผสมทำให้เกิดความวิปลาส นะทำให้คิดมาก ทำให้จิตใจของฝ่ายหนึ่งบกพร่องแต่ประสาทมันจะกินเพราะมันคิดมาก นะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีพอนึกถึงความดีที่ได้ร่วมกันเนี่ยมันก็ดีแหละ แต่พอไปคิดถึงไอ้สิ่งที่ว่ามันที่เราสามีเมียเมียมีเมียน้อยเนี่ยเขา ปันใจไปให้หญิงอื่นเนี่ยมันเกิดความบกพร่อง นะก็เลยหนี้สินกับพลุงพลังในการบริหารชีวิตนี้ถูก ความคิดเห็นก็แตกต่างกัน ไอ้เมียจะทำอย่างนี้ทำเศรษฐกิจพอเพียงในที่เล็กๆให้มันสมบูรณ์อย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านแนะนำ ไอ้ผัวก็ไม่เห็นด้วย เห็นไหมมันเริ่มมีความคิดเห็นที่แตกแยกกันงั้นนี้ คนเราถ้าแตกความสามัคคีเราจะทำอะไรนี่มันก็สำเร็จยากต่างคนต่างทำเนี่ยเหมือนพระเทวทัตเนี่ย ไปคนละทิศคนละทางมีความเห็นที่แตกแยก แต่ถ้ามีความสามัคคีกันอยู่อย่างของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยทำอะไรมันก็ คล้ายๆว่า สมัคคานังตะโปสุโขความสามัคคีนี่เป็นตบะเป็นพลัง ถ้าไม่มีความสามัคคีซะแล้วเนี่ยทำอะไรมันก็ยากเนี่ยเหมือนกับไม้ไม้ท่อนเล็กๆเนี่ย ท่อนเดียวเนี่ยจะไปงัดไม้ซีกไม้ซุงใหญ่ๆเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่ไหว แต่ถ้าเอาไม้เล็กๆมามัดรวมกันแล้วก็งัดอาจจะอาจจะไหว เรื่องของพุทธศาสนาของเราก็เหมือนกัน แตกแยกไปคนละทิศคนละทาง นะก็ ถ้ามันไม่ไปถึงที่สุดถึงขนาดที่เรียกว่าลบราฆ่าฟันกันแบบทางศาสนาอื่นแล้วก็กันแล้วกันไป นะไปแล้วก็ให้มันอยู่ในเครือข่าย นะถึงจะมีความคิดที่แตกต่างกัน นะแต่ก็อยู่ด้วยกันได้ด้วยกฎระเบียบคือธรรมวินัยเป็นศาสดาเห็นนะ มีสภาวธรรมที่แตกต่างที่คิดต่างกันแต่ว่า นะปฏิบัติแตกต่างกันแต่อยู่ในวินัยเดียวกัน มันก็ใช้ได้ อันนั้นนี่ถ้าเราจะเติมให้เต็ม นะเราต้องเติมด้วยสติสัมปชัญญะ นะด้วยสติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่เวทนาในเวทนาเนืองเนืองจิตในจิตเนืองเนืองธรรมในธรรมเนืองเนือง นะเราเอาสติมาไว้ที่กายก่อนถ้าเราจะเจริญแบบเอาใช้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 สติก่อนยังไม่ไม่ยังไม่ได้ใช้สัมปชัญญะหรอก เอาสติไว้ที่เกิดกำหนดไว้ที่กายหนึ่งทีเราก็เหมือนกับหยดน้ำไปในถังหนึ่งหยด นะนี่เป็นการอุปมาเทียบเปรียบเทียบนะ นะร้อยสมมติว่าถังนี้บรรจุน้ำได้ร้อยหยด เราก็เอาสติมาไว้ที่กายนี้ให้ต่อเนื่องร้อยทีมันก็มันก็เต็มถังแล้วสติสติมันก็เต็มรู้ชัดอยู่ที่ตัวแล้ว ถ้าปล่อยน้ำมันร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามเข้าไปในถังอีกมันก็ล้น เหมือนกับคนบ้าเสียของโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าถังมันรั่วเมื่อไหร่เหมือนสามีไปมีเมียน้อยเมื่อไหร่กันเนี่ยถังรั่วเอ๊ะน้ำเริ่มพร่องแล้ว แล้วก็เติมไปหยดเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเพราะว่าหยดแล้วมันรั่วเราก็ต้องอุดรูรั่วก่อนมันถึงจะได้ มันถึงจะเป็นปกติ เราจะเห็นว่าเราเครียดหนักๆเนี่ยเราจะทำงานให้เป็นปกติมันยากอ่ะเหมือนกับเรา ท่องหนังสือสวดมนต์ทำอะไรต่อมีอะไรมากๆแล้วพอเราจะท่องชักเลอะเลอะเทอะแล้วมันก็ชัก หลงหลงลงลืมลืม มันเป็นอย่างนั้นความล้น นะควบคุมตัวเองไม่อยู่เหมือนคนบ้าคนเป็นโรคประสาทเนี่ย ไอ้ความขาดก็เหมือนกัน ความขาดนี่ก็เหมือนกัน เป็นสิ่งที่ส่วนสุดสองอย่างไม่ดี คราวนี้เราจะเติมเต็มด้วยทางสายกลาง โดยธรรมะพระพุทธเจ้านะให้ เหมือนกับเปิดน้ำลงถังเนี่ยนะก็ปิดรูรั่วให้หมดแล้วก็เปิดลงถังให้ตรงๆนะ มันก็เดี๋ยวมันก็เต็มเองแหละพอเต็มแล้ว นะเต็มที่แล้ว เราก็จะรู้จักจิต คราวนี้ก็เราก็เดินเดินต่อไปจิตประกอบราคะเราก็รู้ชัดชิดรู้ชัดก็จิตประกอบราคะมันก็ดับก็จิตประกอบโทสะเรารู้ชัดก็ดับจิตประกอบโมหะพอรู้ชัดเมื่อไรก็ดับ แม้กระทั่งจิตจะเป็นฌานจิตสงบที่เราปฏิบัติมาด้วยการดูเอาสติดูกายดูเวทนาดูจิตมากๆจนจิตเป็นหนึ่งเป็นฌานเนี่ยถ้าเรารู้ชัดเดี๋ยวมันก็ดับ แต่ถ้าเรารู้ไม่ชัดเราก็หลงไปตามความสงบงั้นเราก็หลงไปตามราคะโทสะโมหะเนี่ยมันไม่แยกส่วนกัน การนี้การจะรู้ชัดได้เนี่ยก็ในสัมมัญญาบัพพะก็ต้องมีความรู้สึกเข้าไปตัด ก็เลยเอาสติให้ตรงกับความรู้สึก ที่เกิดขึ้นในฐานกายในฐานเวทนาในฐานจิตเนี่ย จึงแนะนำให้ดูความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูกดูมากๆดูต่อเนื่องดูนานๆไม่จำเป็นต้องนั่งตัวตรงตลอดเวลานั่งเอียงนั่งพิงหรือจะนอนก็ยังได้เลยแต่นอนมันมักจะเผลอสติสติมันอ่อนสัมมัญญะไม่ชัด เพราะฉะนั้นให้มีสติสัมมัญญะทำลายความยินดีร้ายในโลกให้พินาศ